สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2567 นะครับผม เมื่อคืนฝนตก ลมแรงนะครับผม วันนี้ผมพามาชม ผักหวานป่านะครับ ที่ปลูกในรูปแบบ ผสมผสานนะครับผม ใช้ระยะเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับผม ระยะการปลูกนะครับ ผมพามาชมที่สวนนะครับ ที่สวนนะครับผม ผมจะใช้ระยะประมาณ 1 เมตรนะครับ ระหว่างต้นนะครับผม แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีต้นไม้อะไรอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ อันนี้คือต้นผักหวานป่านะครับ นะครับ ผักหวานป่า นะครับ ห่างประมาณ 1 เมตรนะครับผม แต่ว่าแปลงนี้ผมมีน้อยหน่าอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงรูปแบบผสมผสานนะครับผม ก็จะดูรกทึบนะครับ แล้วก็ อาจจะยากในการบริหารจัดการในการเก็บยอดนะครับผม ไม่ถ้าเป็นรูปแบบที่เขาทำยอดขาย เขาก็จะไม่ได้มีไม้พี่เลี้ยงหรือว่าไม้ผสมปลูกไม้ผสมเยอะนะครับ เหมือนที่สวน อันนี้เป็นพยูงนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมแปลง เต็มๆเลยนะครับ อีกแปลงหนึ่งติดกัน แปลงนี้เป็นแปลงเริ่มแรกนะครับที่ผมปลูก ครับ ต้นผักหวานป่า สูงประมาณระดับ 3 เมตรขึ้นหมดแล้วนะครับ ให้ดูนะครับ แปลงนี้เดี๋ยวผมจะต้องทยอย ตอนนะครับ เพราะว่าเขาสูงเกินไปว่าจะตอน ยอดเขาออกนะครับ ให้เขา เตี้ยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ต้นที่ผม ตัดแต่งทำสาวนะครับ เรียกว่าตัดแต่งทำสาวไว้แล้วกัน เนี่ยครับ อันนี้ประมาณระยะที่ประมาณ 80 เซนนะครับ ผมตัดไว้ปีที่แล้วนะครับ ให้ดูนะครับ เขาก็จะแตกเนี่ยครับ กิ่งใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาเลือกกิ่งไว้นะครับ เขาก็จะสูงนะครับ ถ้าเราไม่จัดการ ตัวนี้เป็นรูปแบบแปลงผสมผสานนะครับ ผักหวานป่าเป็นหลัก มีไม้ป่าด้วยนะครับ ไม้ป่าเป็นรอง ระยะแปลงนี้มีตั้งแต่ ขั้นต่ำก็น่าจะอยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ มีห่างบ้างนะครับ จริงๆ ไม่ได้ห่างนะครับ มันตายนะครับ ปลูกไม่ขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้แต่ก่อนนี้เป็นยางนาครับ ตรงนี้เป็นยางนา ตอนนี้เขาตายแล้วนะครับ นี่ครับผักหวานป่าที่สวนนะครับผม สวนอยู่อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแปลงผสมผสานนะครับ นี่พามาชมกัน ครับ ตัวนี้สูงมากนะครับ ถามว่า สีแดงที่ผมทาไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นต้นตัวเมียนะครับ ติดลูก ผมก็จะ ทาสีไว้นะครับ จะได้ ไม่ <coughs> สับสนนะครับ เวลา แต่งกิ่งหรือทำอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมแต่ง ต้นไว้นะครับทำสาวนะครับนี่ครับ ปีที่แล้ว ให้ดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกกิ่งนะครับ เดี๋ยวทำยอดปีนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบผสมผสานนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นกลุ่มเนี่ยครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ผมปลูกต้นตะขบเป็นพี่เลี้ยงนะครับ อยู่ตรงกลาง ตอนนี้ตะขบตายแล้วนะครับ ผักหวานก็ยังอยู่นะครับ ถามว่ามีผลไหมครับ ที่บางที่บอกว่าพี่เลี้ยงตายแล้วผักหวานตายมีครับผม ของเราก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามีน้ำมีร่มตัวอื่นช่วยเขาก็อยู่ได้นะครับ อาจจะใช้เวลาฟื้นตัวหน่อย นี่ครับ ตอนนี้ผมแต่งออกไปนะครับนี่ครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ เราจะเลือกไว้นะครับ อาจจะ ตอนออกแล้วก็แต่งทรงพุ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็จะทยอยทำอีกนะครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นะครับ ว่าจะแตกเร็ว หรือว่าช้านะครับ เนี่ยครับ แปลงนี้น่าจะสัก2งานนะครับ ผสมผสาน แต่เน้นผักหวานป่าเป็นหลักนะครับ มีไม้ป่าเป็นรอง แล้วก็มีไม้ผลน้อยหนาแต่เริ่มทยอยตายเกือบหมดแล้ว ครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมสำหรับท่านที่ถามว่า ระยะที่ปลูก ผักหวานป่าสำหรับแปลงผสมผสานผมใช้ที่ระยะเท่าไหร่ ประมาณ1เมตรนะครับผมใกล้กว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเขาโตแล้ว มันก็จะ เปลืองต้นพันธุ์โดยใช่เหตุนะครับ แต่ถ้าระยะ1เมตร หรือเมตร20เมตร50อย่างเงี้ยครับ พอถ้าเขาโตขนาดนี้ครับ จะเหมาะสม ในการทำงานในการเก็บนะครับผม เราไม่ได้เก็บผักหวานกำนะครับ ที่ว่าที่ขายเป็นกิโลนะครับ แล้วขายส่งอะไรอย่างเงี้ยนะเราเน้นเก็บยอดอ่อนแล้วก็ขายตามบ้านนะครับ แล้วก็ตามออเดอร์ที่เขาสั่งนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมช่องวิถีมานะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะได้ไว้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ช่องวิถีมานะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ